บทอาขยานจังหวัดกำแพงเพชร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก กำแพงเพชร เมืองคนแกร่ง แหล่งคนกล้า หลากล้ำค่า อารยธรรม นำผสาน หลายวัฒนธรรม นำผสม กลมกลืนนาน ล้อมรวมผ่านกาลเวลามาเป็นเรา แม้ธรรมเนียม ประเพณีมีแตกต่าง ล้วนสรรสร้างดั่งเส้นสายหลายเครือเถา มรดกภูมิปัญญาอย่าดูเบา อัตลักษณ์ชาติพันธุ์เก่าอย่าดูแคลน สมญาเมืองมรดกโลก โลกลือเลื่อง นามประเทืองควรพิทักษ์รักหวงแหน อยู่แห่งหนตำบลใดในดินแดน รากเหง้าแกนแก่นกลางมิจางคลาย ดุจเทือกเขาขุนคลองลานตระหง่านสวย น้ำตกช่วยพัดธารามาเป็นสาย แม้ไหลหลั่งถั่งท้นล้นกระจาย กลับพร่างพรายพรั่งพรูสู่แม่ปิง กำแพงเพชร น่าเกรงขาม นามเสนาะ ด้วยเหตุเพราะเลือดนักสู้เข้าสู่สิง ประวัติศาสตร์ต้องศึกษาหาความจริง จึงยอดยิ่งรู้จักตนชนชาติไทย